ไอตัวนี้มันเป็นตัวไหนนะพี่
คนน้องคนน้ำไว้สั้นอ่ะ
อ๋อ
มันเป็นเลี้ยงขางพุ่นขางพุ่นมันลุย
ไม่
ไปลุยไปแล้วเนี่ย
ไม่ ตัว
ขางพุ่นอ่ะมันเปื้อนขี้ตมหมดแล้ว
ตัวตัวนี้เป็นเป็นสีใหม่ร้อยยี่ห้าปีสองพันยี่ห้าป่ะยี่ห้ายี่หก
พุ่น ไปเลี้ยงขางพุ่นนี่นี่บอกว่าอึดถึกทนเนี่ยไปลุยขึ้นเขาแล้วนะเจ้าบอกขางพุ่นมันเละแล้วเจ้าไปเบิ่ง
อันนี้เข้าหลามแดงมาหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
ไปหลามแดงมาแล้วเหรอ
ก็นั่นไงเมื่อเช้านี่ไง
ไอตัวไอตัวปีชาเหรอ
ขายังเปื้อนเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไอเนี่ยนะ
เออ
ไอตัวปีชาเหรอ
ฝั่งรถเล็กกว่านี้อีก
หมู่บ้านปีชาไง
ที่ไปทางไหนพี่ยอด
ไปทางนี้แหละ ฝั่งนั้น
ตัว
มันมันมันเป็นช่วงเป็นช่วงนะ
อืม มันลดน้ำตลอดทางเลยอะ
มัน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 จะทำเสร็จเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงไปแล้วเดี๋ยวนี้
แล้วเราก็หลบหาหลบน้ำเอา
อืมเอาหลบได้ก็ได้
นี่เส้นเท่าไหร่เนี่ยตี
เส้นละยี่สิบบาท
ซื้อที่ไหนเนี่ย
ของผม ในตลาดนัดสังกะสี เพราะว่า
ยางเหรอ
สายแท้ไงที่ผมพูดให้ฟังอ่ะ
ซื้อมากี่เส้นเนี่ย
ซื้อมาห้าเส้นใช้จะหมดแล้วเนี่ยหมดแล้วเส้นสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะไปซื้อใหม่
จะซื้อเมื่อไหร่
ต้องวันอาทิตย์อ่ะ
ฝากซื้อหน่อยดิ เอาไม่ผมสักสองสามเส้นดิสักสามเส้นก็ได้
เออ
ซื้อมาติดกระเป๋าไว้อันนึงเลยใช่
มัน มันมันต้องไปเลือกเอา
เออ
มันต้องมันต้องมันต้องถือ
นั่นน่ะ
power bank กับโทรศัพท์ไปเลือกเอานะเพราะว่าเขาวางกองรวมๆกันนะนะ เพราะว่า
บางที
เราไปเลือกเอาเรา
บางทีมันชาร์จไม่เข้าไงตัว
เข้าใจเข้าใจ
เราซื้อของแท้ไง แล้วไอ้ไอ้ที่เขาเอามาขายนี่ก็คืออันที่มันเครื่องมันพังอ่ะเขาเอามาขาย
ตีสังเกตยังไงของ แบบว่าสายนี้มันดีเงี้ย
มันมันขึ้นด่วนไหมขึ้นชาร์จด่วนไหม
ไม่ไม่รู้อ่ะเดินยังไงด่วนด่วนไม่ด่วน
ต้อง กดดูมันขึ้นชาร์จว่ายังไงกำลังชาร์จ ไม่เสียบใหม่แล้วหนึ่งชั่วโมงถ้าสายปลอมสายอะไรนี่สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงเลยนะ
ใช่
ตัวนี้เป๊ปเป็นปีเป็นสีพิเศษ สองพันยี่สิบห้านะครับ ของป่ายอด น้ำคือน้ำพักน้ำแรง ไม่กำลังได้เท่าไหร่เนี่ย โอ้ยหกร้อยแล้วเหรอพี่กี่วันแล้วเนี่ย
หกร้อยแล้ว
สามวันวันละสองร้อย
สองร้อยกิโลก็
ใช่ไหมสามวันใช่ไหมพี่
โอ้โหวิ่ง วิ่งวันละสองร้อยเลยเหรอ
วิ่ง จากนี่ไป อยุธยาใช่ไหมที่เราถึงไหมอยุธยาเลยนะ
เลย
หกร้อยนี่มัน ถึงบ้านแล้วมั้งเนี่ย
ถึงน่านแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เออ
ตั้งแต่ซื้อมาสามวันขี่ถึงน่านแล้วเนี่ยน่านหกร้อยนะ
นี่นะสีใหม่สวยมากครับปีสองพันยี่สิบห้า
เราจะให้มันอยู่ได้ไงรถอ่ะคุณลงคนนี้ใช่ขนาดรถสามวันไปหกร้อยโลแล้วอ่ะ
เบ็ด เบ็ดเสร็จเท่าไหร่นี่ พี่
ปีนกี่กิโลทีเนี้ย
ก็วันละสองร้อยกว่าโลมันก็ลองดูดิ ถ้ามันทน
เฮ้ย
ถ้ามันทนได้มันก็ทนละเว็บตัวนี้สวย
ไม่ถึงหรอกไอ้รุดยังวิ่งได้วันละห้าสิบโลเอง
เออแต่รถวิ่งวันแต่รถวิ่งวันห้าหกสิบโลนะมันอ่ะ
เฮ้ยห้าสิบโลได้พันแล้วหรอก
วิ่งยังไงนะ
เกี่ยไปเกี่ยมาแถวอะไรบอกอ่ะ
เอ ไม่เชื่อถามมันดูดิ
รถขนขิงไง
ผมจริงเหรอ
คลิกสีใหม่อย่างสวยเลยครับผม
รถขนขิง